น้องเป็น Super Secret ตากลิ้งซ้ายขวานะคะ แมวนำโชค แต่ว่าวาดกระดิ่งใหญ่ไปหน่อยนะคะ กระดิ่งก็คือปิดตัวเขาแล้ว แล้วก็ณิชชี่อาจจะวาดตัวน้องเล็กไปนิดนึง Say hi ค่ะทุกคนอยู่กับ NitchyArty นะคะ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมาทำ DIY Squishy เจ้า Baby Three Lucky Cat ตัว Super Secret ค่ะ คอนี้นะคะก็ตัวอื่นๆก็จะมีแต่หัวหมดเลย แต่ว่าตัวนี้เขาจะมีตัวมาด้วยแบบนี้เลย นี่ถ้าเราแบบแกะกระดิ่งออกก็คือ ตัวเขาก็จะมาแบบนี้เลย ที่ชอบแล้วนะคะ ที่แบบมีตัวประมาณนี้ ดูแบบหัวใหญ่ตัวเล็กน่ารัก เป็นไงทุกคนน้องน่ารักไหม แล้วก็ตากลิ้งขยับได้นะคะ ไปดูวิธีทำกันเลย Super Secret วันนี้นะคะ เราจะใช้กระดาษ A4 2 แผ่นค่ะ พับครึ่งทั้ง 2 แผ่นเลยนะคะ แผ่นแรกเนี่ยจะใช้วาดหัวแมว วาดตัวแมว แล้วก็หางแมวค่ะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าตัวแมวของนิชชี่เล็กไป สามารถย้ายไปวาดในอีกแผ่นหนึ่งได้เลยนะคะ แต่นิชชี่รู้สึกว่าอยากให้ตัวแมวมีขนาดประมาณนี้ก็เลยใช้พื้นที่เหลือในกระดาษแผ่นแรกในการวาดตัวน้องแมวนะคะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าอยากให้ตัวเขาใหญ่ขึ้น วาดแบบเดียวกันแต่แค่ขยายขนาดให้ใหญ่ขึ้นค่ะ ด้วยความที่ Super Secret เขามีตัวก็จะวาดค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ นอกจากหัวที่มีรายละเอียดไม่ได้เยอะมาก แต่ว่ารายละเอียดนี้ไปตกอยู่ที่ตัวแล้วก็ ส่วนประกอบอื่นๆแทน อย่างเช่นหางรวมถึงวันนี้เราจะทำตากลิ้งกันด้วยนะคะ ก็จะมีส่วนของตาที่ต้องวาดแยกออกมา แล้วก็มีแผ่นกระดาษที่เอาไว้ปิดตาด้านหลังด้วยนะคะอ้อคราวนี้เขายังมีกระดิ่งอีกนะคะ ก็เลยต้องวาดกระดิ่งแยกออกมาด้วยค่ะ ส่วนหน้าเนี่ยก็จะมีหมวกด้วยใช่ไหมคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นหมวกไหม แต่ขอเรียกเป็นหมวกละกัน เพราะว่าตัวเขามีชุดก็เลยหัวอาจจะมีหมวกนะคะ แต่ว่าตัวอื่นๆเนี่ยเขาไม่ได้มากับ prop ใดๆเลย เจ้าตัว Super Secret อันนี้ก็เลยพิเศษกว่าทุกตัวในคอลเลกชันเดียวกันค่ะ ด้วยความที่เขาเป็น Super Secret นะคะ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอะลายบนหัวแมวที่มันแบบแตกต่างจาก เพื่อนๆในคอเดียวกันก็คือจริงๆอ่ะนิชชี่รู้สึกว่าคอเดียวกันตัวอื่นๆเนี่ยรายละเอียดบนหน้าเขาจะไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าเจ้าตัว Secret เนี่ยมีแบบหูที่แบบสลับสีกันตาเอยใดๆเอยที่มันแบบพิเศษกว่าตัวอื่นๆด้วยนะคะ ก็สามารถเก็บรายละเอียดได้ตามรูปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวนิชชี่จะขึ้นรูปการ์ดของเจ้า Super Secret ให้นะคะ แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากวาดให้เหมือนภาพนี้เป๊ะๆเลยก็สามารถหยุดคลิปวิดีโอแล้วก็ดูรูปน้อง Super Secret แล้ววาดให้เสร็จไปทีเดียวได้เลยค่ะทุกคน หลังจากที่วาดรูปเสร็จก็มาลงสีกันนะคะ สีก็สามารถลงตามคลิปนิชชี่ได้เลย นิชชี่ใช้เป็นสีเมจิกแบบ 2 in 1 นะคะ 2 หัว มีฝั่งหนึ่งเล็กกับอีกฝั่งหนึ่งหัวใหญ่นะคะ แต่ว่าส่วนมากเราใช้แค่หัวเล็กก็เพียงพอแล้วค่ะ พอลงสีเมจิกเสร็จนะคะ ก็จะใช้สีไม้เก็บรายละเอียดบางส่วน เป็นจุดเล็กๆน้อยๆ จริงๆแล้วเจ้าตัว Super Secret เนี่ย ตัวเขาเป็นสีขาวทั้งหมดเลย ทุกคนจะไม่ลงสีเลยก็ได้นะคะ แต่ว่านิชชี่อยากให้มันมีแบบความเงาหรือมี layer ของขนนิดนึง ก็เลยใช้สีชมพูกับสีฟ้านะคะ ในการลงขนเล็กๆน้อยๆตามขอบๆของตัวเขาค่ะ ใครชอบวิธีนี้ก็สามารถลงไปพร้อมกันได้เลย แต่ว่าใครที่รู้สึกว่าเอ้ยไม่ระบายก็ได้ ก็ปล่อยเป็นพื้นที่สีขาวได้เลยค่ะ เพราะว่า ตัวต้นฉบับเขาก็จะเป็นขาวล้วนทั้งตัวเลยนะคะ ลงสีด้านหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ พลิกกระดาษกลับไปวาดด้านหลังนะคะ ใครที่ลงสีเมจิกเหมือนณิชชี่ด้านหลังจะมีรอย สามารถลงสีตามรอยได้เลยนะคะ จะทำให้ด้านหน้ากับด้านหลังเท่ากันพอดีเป๊ะเลยค่ะ ก็จะทำให้เราสามารถตัดกระดาษได้ในครั้งเดียวได้ทั้งแผ่นหน้าและแผ่นหลังที่ลงสีเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน พอทุกคนลงสีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทั้งฝั่งด้านหน้าและด้านหลังเดี๋ยวเราจะมาติดเทปใสกันค่ะ แล้วณิชชี่ก็จะกางกระดาษ A4 ออกแล้วติดพร้อมกันทั้งแผ่นเลยนะคะ จะได้ง่ายต่อการตัดด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตัดทุกชิ้นส่วนออกมานะคะ ก็จะได้ตามในคลิปเลยค่ะ มีแผ่นหัว2ใบนะคะ มีหูอีกข้างละ2แผ่นนะคะ แล้วก็กระดิ่ง2แผ่น ตาข้างละ2แผ่น ตัว2แผ่น หาง2แผ่น ทุกอย่างเหมือนตามในคลิปเลยนะคะ สามารถดูได้ ใครที่ตัดออกมาแล้วมีชิ้นส่วนไม่ครบนะคะ ก็วาดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ให้มีชิ้นส่วนเท่ากับของณิชชี่ที่มีอยู่ในภาพนี้เลยค่ะทุกคนขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเจาะตา เพราะว่าวันนี้เราจะทำตากลิ้งนะคะ ทุกคน เราก็เลยต้องเจาะตาให้เจ้า Baby Three ด้วยค่ะ เจาะตามรอยที่วาดไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตาคู่ใหม่ที่เราลงสีและวาดไว้มาติดลงไปค่ะ หลังจากที่เราเจาะตาเสร็จเรียบร้อยเราก็พร้อมจะแปะตาลงไปแล้วนะคะ น้องนะคะก็จะมีตาที่สามารถกลิ้งได้ค่ะทุกคนนี่น้องก็จะขยับตาได้แบบนี้เลยนะคะ ซ้ายขวาแต่ว่าบนล่างเนี่ยขยับไม่ได้ณิชชี่ล็อกกระดาษเอาไว้แล้วนะคะ ก็เลยจะมีเหลือแค่พื้นที่ด้านข้างที่สามารถทำให้น้องขยับไปมาแบบนี้ได้นะคะ ทุกคนพอเราทำแผ่นตาเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาเริ่มยัดสำลีลงในตัวแล้วค่ะ ตัวแรกที่ณิชชี่จะทำก่อนก็คือเป็นช่วงตัวของเจ้า Super Secret นะคะ ก็สามารถติดเทปกาว ติดเทปใส่แผ่นเล็กนะคะ ให้แผ่นหน้ากับแผ่นหลังติดกันรอบๆ แล้วเหลือรูไว้เล็กๆนะคะสำหรับยัดสำลีเข้าไปค่ะ หลังจากที่ยัดสำลีไปจนรู้สึกว่าเราพอใจแล้วนะคะ ก็ค่อยๆปิดส่วนที่เหลือทั้งหมดด้วยเทปใสเหมือนเดิมเลยค่ะ อย่าให้มีรูเหลือนะคะ ปิดรูให้สนิทเลยค่ะ หลังจากได้ตัวมาแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวไปแปะลงบนหัวค่ะ ให้ตัวกับหัวเขาต่อกันนะคะ ตัวเนี่ยจะอยู่ในหัวเลยทุกคน พอเราเอาตัวไปติดกับแผ่นหัวแล้วนะคะ เราก็ประกบ แผ่นหัวทั้งแผ่นบนและแผ่นล่างให้ติดกันด้วยเทปใสเหมือนเดิมค่ะ แล้วเหลือช่องว่างไว้สำหรับยัดสำลีเข้าไปที่หัวด้วยนะคะ ณิชชี่จะยัดสำลีเข้าไปในหัวค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้องเนี่ยตุงๆหน่อยค่ะ เวลาเล่นจะได้สนุกนะคะ หลังจากที่เรายัดสำลีเข้าไปในหัวจนพอใจแล้ว ก็ทำเหมือนขั้นตอนแรกเลย คือใช้เทปใสปิดรูทั้งหมดให้สนิทเลยค่ะ ทำแบบเดียวกันกับหางด้วยนะคะ หางกับตัวทำเหมือนกันเลยค่ะ หลังจากที่หางเสร็จแล้วก็จะเอาไปแปะไว้ที่ด้านหลังของตัวนะคะ เพื่อให้แมวของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นค่ะ ติดเสร็จเรียบร้อย น้องก็จะดูเป็นแมวมากยิ่งขึ้นแล้ว เพราะว่ามีหางแล้วทุกคน หลังจากที่หางน้องเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปติดส่วนอื่นๆเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการตกแต่งนะคะ ก็คือหูของแมวหมวก แล้วก็กระดิ่งค่ะ ทั้งหมดที่นิชชี่ติดเสริมเข้าไปเนี่ยจะไม่ได้ใส่สำลีนะคะ แปะแค่แผ่นหน้ากับแผ่นหลังให้ติดกันด้วยเทปใสค่ะ หลังจากที่เราทำสองแผ่นติดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาไปแปะบนตัวของเจ้าแมวได้เลยค่ะ เท่านี้นะคะ Baby Three Super Secret Lucky Cat ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน หวังว่าทุกคนจะเล่นน้องอย่างสนุกและมีความสุขกับการ DIY Squishy ของตัวเองนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับการทำ Baby Three Super Secret Lucky Cat นะคะ ตัวนี้เลย ช่องณิชชี่นะคะไม่ได้มีแค่ทำสกุชชี่นะ ยังมีสอนวาดรูป สอนทำอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่เกี่ยวกับงาน DIY หรืองานแบบสร้างภาพต่างๆ ก็สามารถเข้าไปดูได้ในคลิปอื่นๆด้วยนะคะ มีการสอนวาดแล้วก็สอนทำหลายอย่างเลยค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ใครอยากให้ณิชชี่ทำอะไรให้ดูอีก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ See you next clip bye bye ค่ะทุกคน